กลับเข้าสู่เบรกที่สองของรายการข่าวมงลงค่ะ ช่วงนี้เรามาเมาส์มอยกันต่อ ประเด็นดราม่านี่ก็เยอะเหลือเกินดินสอสี ใช่ไหมหนูผ่านมาได้ไงลูกกับประเด็นต่างๆ
เยอะค่ะ
พายุถาโถมกระหน่ำแล้วขนาดนั้น
อ่ะมีมีกี่ประเด็น
อืม
หนูอ่ะได้มงมาก่อนเข้ากองห้าวันค่ะ หนูเพิ่งได้รับมงจากนางสาวไทยเชียงใหม่
เชียงใหม่
ตัดสินใจว่าจะ
อ่า
ตัดสินใจว่าจะลงห้า
ลงเออ
อ๋
วันค่ะแล้วก็
อืม
คือเขาเป็นจังหวัดก่อนไง
อ จ้ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เข้าเก็บตัวเลย
อืม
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 คนก็เลยถามว่าแบบคนนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงมาแล้วอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของ
อื ม อืมอืม
อืม
ตัวเรา
จ้ะ
ว่าเราจะมาแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหน
ถ้าสมมติเต็งมาแล้วอ่ะต้องได้ไหมหรือหรือจะมีมามืดแบบเนี้ยได้ตลอด
ไม่จำเป็น ในวงการนางงามเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าหักปากกาเซียน
ใช่ค่ะหักปากกา
อืม
อ๋อ
ปาดมงคำนี้มันมีอยู่เสมอเลยคือหักปากกาเซียนกับปาดมงนะบอล
เซียน
อ่าเขาเรียกนางปาดพี่ต้นนะ
ลี่เนาะ นางปาด
อ่า
ภาษานางงามนะเขาเรียกว่านางปาด
นางนางนางปาดอย่างนี้
มาจากไหนไม่รู้ ปาด
ปาดเลย
ปาด
ปาด
ซึ่งปาดมง
หน้าเค้ก
ปาดหน้าเค้ก
อืม
ใช่
อ๋อก็คือนางปาดก็คือมามืด
มาจากไหนไม่รู้อยู่ดีๆ
ใช่
อยู่ดี
ปาดเอามงไปเลย
พุ่งมาเลย
สอสีคือนางปาด
อ่า
อืม
เพราะว่า pre ยังบอก prelim กับ final วันเดียวกัน
จ้ะ
เดิน prelim เสร็จปุ๊บใครวะ
มาละ
อ่าอ่าเรา
อะไรอย่างเงี้ย
กรรมการเริ่มเริ่มกด
เราเริ่มเอ๊ะ
งง
bio ดูละกด bio
อ่าอ่ากดไป
เราก็
ดูเลย
โอดู
ต้องเช็คเพราะมันจะเป็น iPad
เออ
จ้ะ
อืม
เราก็จะเช็ค bio ได้อะไรได้ไงครับ
แล้วก็ได้ด้วยการตอบคำถามด้วยจริงๆเราก็มีตัวเต็งเนาะสองคนที่แบบ
อืม ค่ะ
มีค่ะมีตัวเต็ง
ชิงกัน ไม่พ้นสองคนนี้แน่ๆเวทีวงการการประกวดนางงามเนี่ยมันมันอย่างหนึ่งว่าใครสติหลุดแม้
เนาะ
เขาเรียกอะไรวะ
นิดเดียว
second หนึ่งอะ
ใช่ใช่ใช่
วิเดียว
วินาทีเดียว
ใช่
เคลื่อนเลยมงเคลื่อน
เพราะ
จริงนะ
อืม
ว่าการตอบคำถามเนี่ยนะฮะในรอบอ่าสุดท้ายเนี่ย
แม่ อ่ะ
เรามีเวลาแค่สามสิบวินาทีเท่านั้น
ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะแม่
คำถามอ่านสองครั้งถูกไหม
อ่า ใช่
อ่าอ่านจบปุ๊บกระต่ายต้องสามสี่ตอบและ
บึ้ง
ในสามสิบวินาทีถ้ากระต่ายไม่ทันปุ๊บไม่ดับ
โอ้
อ่าคะแนนเสีย
อ๋อตัดไมค์เลย
เขาเรียกช็อตไมค์อีก
ช็อต
คือ
อืม
ไมค์ไฟไมค์อีก
คือถ้ามัน ถ้าคะแนนเอ่อสมมติไม่ดับแล้วเราตอบครบถ้วนหมดอาจจะไม่ทันคำว่าขอบคุณค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่
เออ
ค่ะไม่
เป็นไร
อันนี้
แต่
เป็นไร
ถือว่าโอเค
ว่ากำลังพูดเจ้ย
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
แจ้วอยู่แล้วไม่ดับแปลว่าไม่รู้เรื่องละอย่างเงี้ย
อ๋
ใช่
เพราะฉะนั้นสติก็คือคุณต้อง
อ
control เวลา
ค่ะ
คุณต้องมีสติอย่างรู้ว่าสามสิบวิมาถึงหรือยัง
สเต็ปในหัวต้องมี
พวกเนี้ยอยู่ๆไม่ได้หรอกค่ะเขาจะต้องมีการฝึกพูดตั้งนาฬิกาไว้เลยให้เกิดให้สมองและร่างกายเกิดความคุ้นชินว่า
อืม อืม
มันน่าจะสามสิบละ
พอเวลาเราตื่นเต้นความคำพูดมันจะพรั่งพรูอยู่ในหัวเรามากแต่ว่าเราต้องดึงกลับมาให้ได้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรแล้ว
อืม อืม
อืม
เราจะเนื้อความของเราในสิ่งที่เราจะพูดมันเป็นแบบไหนเราต้องปิดจบให้ได้
อืม
ค่ะยิ่งตอนห้าคนน่ะหนูยังไม่ตื่นตื่นเต้นเท่ารอบสามคน
อืม
สามคน
เออถูก
ของหนูถามว่าถ้าได้เป็นนางสาวไทยจะต่อยอดในเรื่องของอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะหนูตอบว่าในเรื่องของอยากให้ทุกคนรักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองเพราะว่า
อืม
อืม
เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าคือจริงๆเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆ
Love myself เนอะ อืม
อืม
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับใครที่เขากำลังรู้สึกแย่รู้สึก loser อยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
แล้วก็เลยปิดท้ายว่า ถ้าเราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอะค่ะ เราจะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง
ค่ะ
ในวงการนางงามอะถ้าใครดูแล้วมันจะเข้าแล้วออกยากจะเสพติด
ค่ะ
เพราะอย่างเช่นเนี่ยบางคนเนี่ยเขามี pattern มี pattern ของเขา
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือเดินสายประกวดเยอะ อัน
ค่ะ
อา
นี้ถือว่าดีนะเก่งแต่บางทีเนี่ยพี่เลี้ยงวางกรอบให้
ค่ะ อ่า
ไม่ว่าหนูจะถามอะไรอ่ะเขาจะตอบแบบนั้นเขาถามเรื่องอะไรก็ตามฉันก็รักเด็กอยู่นั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ โอ๊ย
แต่ปุ้ยก็พูดในห้องเอ่อนะเคยพูดในในห้องดำพูดในการ
อืม ห้องห้องดำ
train คือนางงามไม่ต้องรักเด็กก็ได้
ค่ะ
บางคนเออบางคนก็บอกเขาไม่ชอบเด็กอ่ะเขาปวดหัวแบบคือคือเอาจริงๆเขาจะไปรักสัตว์รักแมวรักกระต่ายรักหมูเด้งอะไรก็ว่าไป
หยิกเด็กก็ได้ <laughs> อ่ะนึกออก
<laughs> ไม่ต้องรักเด็กก็ได้อะไรที่มันไม่เรียวเนี่ย
ค่ะ
อย่าพูด
อื
ใช่ค่ะ
พอพูดแล้วมันจับโป๊ะได้
ม
ใช่
อืม
อืม เป็นตัวตนออกมาให้มากที่สุดนี่ถือว่า
ใช่ใช่
ถูกต้องค่ะ
ดีที่สุดกับการประกวด
ห้องดำหนูโดนอะไรนะโดนขยี้เรื่องอะไรนะ
หนูโดนขยี้เรื่องตอนที่หนูเป็นนักกีฬาด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องของที่หนูเป็นอินฟูมาก่อนหน้านี้
อ๋อ
อืม
การเตรียมตัวค่ะ จะไปประกวดในเรื่องของ Miss Planet สองพันยี่สิบสี่
เออ
ใช่
อ่ะ
ทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่บ้านเราละ มัน worldwide มันนานาชาติ
นี่ก็มีดราม่าไม่อยากจะบอก
อ้าว
Drama อะไรอีกอะพี่
ยังไงอีกอะ
คือจริงๆแล้วหนูมาคู่กับดราม่าอยู่
ปุ้ย อืม
ไม่อันนี้ดรา
แล้ว
เออ
ม่ากองฉันจะด่าไว้ตรงนี้เลย
Drama อีกแล้ว เออๆ
คือตอนแรกเนี่ยเดินสอสีเขาจะต้องไปกวดไปประกวด Miss Global
Miss Global
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ประกาศว่าเขาจะไป Miss Planet
อะฮะ
อืม
มันมีเหตุผลไม่ใช่ว่าการที่เราจะส่งใครไปเวไหนเนี่ย
อืม
เออบรรดาแฟนๆบางคนก็ส่งไปทำไม Miss Planet เสียของเสียของแปล
อ่ะ
อ้าว
ว่าอะไร
นั่นน่ะสิ
อืม
เออเออเสียของยังไง
เขาเป็นเวทีที่เน้นเรื่องของ sustainable
อ่า
อืม
planet
Planet
มันเหมาะกับเขาอ่ะเล่า
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วดินสอสีอะค่ะคือเราอยู่กับธรรมชาติมาดินสอสีเคยทำงานกับทททมาก่อน
อืม อืม
แล้วเราก็ได้ไปเกี่ยวกับแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยเยอะมาก
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะเราไปเข้าป่าเข้าถ้ำปีนเขาอะไรเงี้ยมาเยอะมาก
อืม
อืม เรา
ค่ะ
ค่ะ
อินเนาะ
แล้วเราก็อินแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติมากอะไรเงี้ยแล้วเราศึกษาเรื่อง
ค่ะ
เอส ดี จี ค่ะ
อืม
อืม
Sustainable Development Goals
อืม
อือ ๆ ๆ
ที่สิบเจ็ดข้อเราศึกษามา
เออ
อืม
แล้วแล้วก็เรารู้เรื่องนี้อย่างท่องแท้แล้วว่าค่ะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ยากสำหรับเราเพราะว่าเราสนใจในเรื่องนี้ก็เลยบอกกับแม่ปุ้ยเลยว่าอยากไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
Planet
ตัวเต็งตัวเกรงเวทีแล้วละแล้วอย่างของเวทีนานาชาติอะค่ะ
อืม
ตอนนี้มีประเทศไหนที่แบบมีข่าวมาว่าเฮ้ยเนี่ย
อืม
นางคนเนี้ย
ก็คือเอางี้ พอเราเริ่ม เริ่ม เราประกาศไปใช่เปล่าครับ
อืม
อืม
กระต่ายว่า เนี่ย เราจะส่งสอสีนะ เป็นตัวแทนประเทศไทยของเราไปประ
อ่ะ
โอ้โห
กวด
จ้ะ
Miss Planet International เนี่ยนะฮะโอ้โห
ค่ะ
มาเลยค่ะ
เพื่อนสาวงามที่จะมาประกวดกับนางเนี่ย
คือฮา
ค่ะ
ดี เอ็ม หานางอะไรกัน
เหรอ
ใช่ไหม
โอ้โห ถามสอสีสิ
มา follow you มา
อืม
follow หนูค่ะเยอะมากแล้วก็หนูก็
อ่า
follow กลับอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บแต่สิ่งสำคัญหนึ่งเลยที่อยากจะบอกกับแฟนๆนะคะที่หนูไป Planet ก็คือ
ค่ะ
อืม
หนูอยาก บี ทู บี อีกรอบค่ะตอนหนูเป็นนางสาวไทยหนูก็ บี ทู บีแล้ว
อืม
ใช่
เออ
ถ้าหนูไป Planet หนูได้ บี ทู บี กลับมาอีกหนูก็จะเป็นตำนาน บี ทู บีสืบไป
เขาทำการบ้าน
เนอะโอโอจริงๆตำนานสืบไป
<laughs> ตำนานสืบไป
เขาทำการบ้านเรื่อง
ตำนานสืบไป
เออ ๆ ๆ
นี้เยอะไปทำโปรเจกต์กับน้องเอม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องเอมนี่เป็นเด็กเอ่ออายุ สิบสี่สิบห้า
สิบสิบสี่
แต่เขาทำเรื่องของ Below the Tide และอนุรักษ์ใต้ท้อง
โลกใต้
อ๋
ทะเลอะไรโอ้โหเขาทำ
น้ำ
อ
จริงจังทำจนต้องไปพูดที่อเมริกาไปอะไรเลย
ค่ะ
อืม
คือเก่งมากอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาทำงานในกองด้วย
ครับ
ค่ะ
มาช่วยดูแลอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จับคู่กันเลยติวกันไปติวกันมาเนาะ
เออ
เหมือนเป็น
ค่ะ
ใช่
ทำให้
โครงการที่ไปทำเกี่ยวกับ
ค่ะ
เอ่อรักทะเล
ธรรมชาติระบบนิเวศ
แล้วก็พะยูนเปล่า หนูไปมาใช่ไหม?
พยูน
แล้วนี่พยูนเธอไปเยี่ยมมาแล้ว
เออ
เออเล่าฟังหน่อย
ล่าสุดหนูเพิ่งไปหาน้องมาค่ะน้อง
ค่ะ
โอ้
พยูนคือน้องเป็นได้ยังไม่ถึงขวบเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็
เออน้องน้องเป็นอะไรวะเธอ
เหมือนพลัดพรากจากแม่ค่ะแล้วก็เกยตื้นขึ้นมา
อืม
โอ
แต่ว่าเหมือน้ตาน้องอะฝ้าข้างหนึ่งเพราะว่า
ฮะ
อ๋อ
เหมือนเป็นเด็กอยู่อะค่ะแล้วโดนแสงโดนแสงเยอะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าพยูนจะติดอยู่กับตัวแม่ตลอดใช่ไหมคะเหมือนตาพร่าค่ะแต่
เหมือนตาพร่าอย่างเงี้ยเหรอ? ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บอื่นๆร่วม
ว่า
เออ
ด้วย
แต่ว่าล่าสุดน้องเพิ่งเสียไปค่ะ
ใช่น้องน้องเพิ่งตุยไปไม่นานเนี่ยเพราะว่าเขาเขา
โอ๊ย ตายแล้ว
สงสาร
เบบีมาก
เบบีมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า
อืม
ต้องช่วยกันอนุรักษ์นะคะ
อืม
โดยเฉพาะทรัพยากรใต้ท้องทะเล
ใช
วันหนึ่ง่เนี่ยถ้าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
มนุษย์เราเนี่ยจะซวย
มันหนูรู้สึกว่าโลกใบนี้ค่ะมันจะง่ายขึ้นมากถ้าทุกคนเริ่มจากตัวเราเอง
จริง อืม นั่นน่ะสิ
ถูกถูก
เริ่มจากคนที่เรารักมันง่ายมากๆเลยค่ะเราไม่ต้องแบบไปบอกให้คนอื่นทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่า
ถูก
อืม
เราไม่ต้องบอกก็ได้แต่แค่เราทำสุดท้ายแล้วเราทำคนอื่นเขาเห็นเราทำเขาอาจจะทำเหมือนเราก็ได้
อืม
อืม
เหมือนหนูพูดได้ไหมคะเหมือนว่าบางประเทศอะค่ะเขามี
ค่ะ
Day Zero ก็คือใน
อืม
เออ
เรื่องของน้ำ
อืม
อืม
ในแอฟริกากับเม็กซิโกค่ะเขา
อืม
อืม
มีวัน Day Zero ของเขาเพราะว่า
อืม
น้ำจะหมดประเทศเขาประเทศเขาอะค่ะเขาตระหนักรู้ว่าเออเราจะมี Day Zero นะน้ำที่จะหมดไป
อืม
อืม
เขาเลยร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ไม่ใช้น้ำวันนั้นเลยฮะ
เริ่มจากตัวเอง ไม่ค่ะแม่เริ่มจากตัวเองเริ่มจากครอบครัว
เขาทำไง
ค่ะ
ลดการใช้น้ำลงจริงๆเราทุกคนอะในประเทศไทยเราไม่ได้ตระหนักรู้เลยว่าน้ำเราจะหมดไป
อืม
อืม
เพราะว่าเราไม่เคยเจอปัญหานี้
จริงๆมันเป็นภาวะโลกแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นเป็น
จริง จริง
over water
ใช่ เป็นน้ำท่วม
แต่ว่ามันก็
น้ำเยอะ น้ำเยอะ
เยอะ คือพอจะเยอะก็เยอะจน over
เออ
อืม
แล้ววันถ้าวันวันหนึ่งมันไม่มีคือไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาตระหนักรู้แล้วเขาก็
ค่ะ
อืม
จะไปด้วยไป advocate เรื่องนี้
เออดี
อืม
ไปเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้รณรงค์เรื่อง
ค่ะ
ครับ
นี้ว่าโลกนี้มันต้อง save แล้ว
ค่ะ
อืม
อืมประกวดเมื่อไหร่นะลูก
ประกวดเมื่อไหร่นะ สอสี
วัน final วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาค่ะแต่ว่าเริ่มเก็บตัววันที่
เออ
ยี่สิบเอ็ด แต่หนูจะบินไป Cambodia วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
อา Miss Planet International นะครับ
เนี่ยจัด ที่ Cambodia
อ๋อ
จัดที่ประเทศกัมพูชา
อีกประมาณ
กัมพูชา
นะครับ
กี่สองสองเดือนสองเดือนเดือน
ประมาณเดือนกว่าๆ
ใช่
กว่าๆแล้วตอนนี้ความเตรียมพร้อมของเราประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ
ตอนนี้เตรียมพร้อมทุกเรื่องเลยค่ะเตรียมพร้อมเยอะ
เช่น
เช่น เช่น
มากๆเดินตอบคำถามภาษาคุย
ค่ะ
อืม
กับพี่บอลลี่
อืม
อืม
คุยกับพี่พัมคุย
ดี
อ่า
กับ
ไหมดีไหมภาษาเป็นไงตอนนี้บอล
ดีขึ้น
เอาเป็น
ลี่
ดี
ดีขึ้น
ยังไง
ขึ้น
คือเอาเป็นว่า บางทีเราคุยกันไม่ไม่พูดภาษาไทยแล้ว
ค่ะ
ต้องพูดอังกฤษ
เออ เราไม่ต้องไปเกรงกับการพูดภาษาอังกฤษที่จะให้เป็น
อืม
accent ภาษาอังกฤษ เราพูดให้ช้าช้าชัดชัดๆ
อือหือ
talk everything make everyone understand เอ
อืม
เออ
เอาเป็นภาษาไทย
อเข้าใจไหมเข้าใจ
คือ
เข้าใจเข้าใจ
ไหมอย่างเงี้ยอืม
คือเขาเรียกว่าพูดอังกฤษอย่าคืออย่าอย่าอายที่เราจะพูดภาษาอังกฤษสำเนียง่
ใช
ไทย
ใช
อ่า
นะฮะแต่ว่าถ้าเราพูดสำเนียงที่มันได้
่
จ้ะ
ก็ดีถูก
อืม
อืม
ไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาเป็นว่าสื่อสาร
เออ
หนูว่าสื่อสารเข้าใจเพียงพอ
เข้าใจก็เพียงพอ ใช่ป่ะ
ถูก
ใช่
ใช่
อืม
พูดแค่
ถูก
ค่ะ
นั้น
ใช่ใช่ใช่
จบ
จบเลย
แต่ว่า ปีนี้ก็จะมีตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมาเตรียมการตอบคำถามว่าเราจะตอบในเรื่องอะไรเราอยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงเรื่องอะไรใน
อืม
planet ของเราในโลกของเรานี้มันเจอกับปัญหาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ค่ะ
ค่ะสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ
เดี๋ยวกันแม่ปุ้ยกลับแม่ปุ้ยอยู่เมืองไทยช่วงไหนวะ
แม่ปุ้ยอยู่เมืองไทย <laughs> ช่วงนี้แหละแต่ละ
ช่วงนี้แม่
ไม่ใช่แล้วก็
ช่วงช่วงหน้าแม่จะไม่แม่ปุ้ยจะไม่
อยู่ แม่
เหรอ
อยู่เมืองไทยแล้วช่วงหน้า
แม่จะไปไหนช่วง
ไม่ไม่ได้ไปเม็กซิโก
<laughs> ช่วงเนี้ย
อ
แม่จะไป
ไม่
๋อ
เม็กซิโกช่วงหน้าแล้วเออ
ไม่ไม่เดี๋ยวกลับมาวันนี้อะไรนะ นี่ผู้ดูแลผู้ดูแลการเดินทางยี่สิบ
พี่ปุ้ยกลับมาไทยวันที่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ November
โอเคหลัง
อ่ะ
เออ
จากนั้นเนี่ย เธอบินเมื่อไหร่
บินสิบเก้าค่ะแม่
สิบเก้า
อ๋อเดี๋ยวฉันตามเธอไป
อ่า
อ่ะพี่ปุ้ยตามไป
บอลลี่แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องมีการออกข้อสอบ เรียกเข้าห้องสอบ
ออกข้อสอบ
อ๋
อืม
อืม
อ
โดยฉันเองเดี๋ยวฉันจะ
เพราะว่าทุบ
แม่ทุบอีกแล้ว
ถ้าทุบ
ห้องดำ
เออห้องดำจำลอง
เรียกได้ว่าห้องดำจำลอง
เออถ้าตอบไม่ได้หรือยังไงเนี่ยปุ๊บ
ทำห้องดำจำลอง
อ่ะ
เออ
ทุบ
ทุบ
อืม
หลังแอนค่ะตอนนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้แฟนๆนางงามให้กำลังใจน้องดินสอสีได้ก่อนที่จะ
ทุบ
โดนทุบ
โดนโดน
นั่น
โดนทุบ
ทุบ
น่ะสิเออ
แล้วทุบหนักนะเราอะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
เออ
ใช่
คืออาจจะโดนทุบทั้งจากทางแม่ปุ้ยเองและ
นี่เออ
ค่ะ
ทุบจากแฟนนางงามนะฮะ
ใช่
เจอมาแล้วทุกมิติ
เพราะฉะนั้น
เพราะว่าเรา
ค่ะ
ถูก
เราจะเชิญกรรมการของเรามานั่งเลยแล้วดินสออยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วอ่ะพี่บอลลี่ถาม
ค่ะ
ถามชีต้องตอบ ก็ถามแบบ
ค่ะ
global issue ทั่วไป เออนี่แหละ
อืม อ่ะก็ฝากแฟนๆนางงามนะคะ
ติวกันหนัก
เป็นกำลังใจให้กับน้องดินสอสีด้วยนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวข่าวข่าวอัปเดตเดี๋ยวเราจะบอกนะในเรื่องของวัน
อืม
เวลาในการประกวดนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันค่ะ หลังจากที่เราอัปเดตข่าวสารข่าวคราวในวงการข่าวสารของคนอื่นไปแล้ว นี่ก็คือเป็น Black Sesame Oil นะคะ เป็นน้ำมันนี่เป็นงาดำที่อยู่ใน
อืม
soft gel นะคะ ห้าร้อย มิลลิกรัมอันนี้คือเราแยกมาให้อย่างที่แม่ปุ้ยบอก
อืม แล้วกล่องหนึ่งเนี่ย กล่องหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหมด
จ้ะ
หกสิบ softgel กระต่ายแม่ชอบมาก
อืม จ้ะ
เพราะว่า ไอ ดี เอ็ม ครั้งเนี้ยเขาบรรจุ softgel มาเนี่ยดีมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่มาเป็นแผงแยกๆๆคือแม่เกลียดที่สุดเวลา softgel เนี่ยถ้ามันไม่ได้แยกเนี่ย
มันจะติดกันไหม
อากาศบ้านเรามันร้อนมันติดกันอะหนึบหนึบหนึบยังไงบอกไม่ถูกเลยแต่อันเนี้ยเจ๋งแล้วก็เป็น
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
softgel ที่รับประทานง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยชอบ
ใช่ ค่ะ อันนี้คือพกง่ายด้วย สะดวกด้วย ทานง่ายด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็น
อืม
Black Sesame Oil นะคะ เป็นน้ำมัน
อืม
นี่เป็นงาดำที่อยู่ใน soft gel นะคะ ห้าร้อย มิลลิกรัม อันนี้ คือเราแยกมาให้อย่างที่แม่ปุ้ยบอก
อืม
ถ้ามันติดกันเนี่ย มันอยู่ในกระปุกเนี่ยมันจะทานยาก
มันไม่ค่อยสบายมันมันไม่ค่อยสบายใจ มันต้องมันต้องเอามือล้วงไปว่ามันไม่
ใช่
hygiene อะไม่ work
ตัวนี้ทานง่ายค่ะ เพราะว่าแม่ปุ้ยเลือกทานทุกวันอย่างที่บอก
ใช่
ก็ทานวันละเม็ด
อืม
เช้าเม็ด เย็นเม็ดก็ได้
แม่แม่กินตอนเช้าหนึ่งเม็ด แล้วก็ตอนเย็น ก่อนนอนอะไรเงี้ยก็อีกเม็ดหนึ่ง
ตัวนี้ก็คือเป็นงาดำนะคะ
ใช่แล้วกล่องหนึ่งเนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหมดหกสิบ
จ้ะ
softgel
อืม
ก็เท่ากับหนึ่งเดือนนะสำหรับแม่กล่องหนึ่งเนี่ยหนึ่งเดือน
ค่ะ แนะนำด้วยนะคะกับตัว
ใช่
Black Sesame Oil นะคะตัวนี้ตา ไอ ดี เอ็ม แม่ปุ้ยทานทุกวันใส่ใจนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะคะกับ Black Sesame Oil นะคะตรา ไอ ดี เอ็ม ในช่วงนี้นะคะส่วนช่วงหน้าจะเป็นประเด็นไหนอะไรยังไงติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ